สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพัธตรา ผิวผลเขียว รหัส ศูนย์หนึ่งห้า วันนี้จะมานำเสนองาน ในหัวข้อเรื่อง Strength Training การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ค่ะ บทนำ การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ Strength Training หรือการฝึกด้วยน้ำหนัก Weight Training มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาความสามารถทางกีฬา เนื่องจากการมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นพื้นฐานที่สำคัญในทุกประเภทกีฬา ปัจจุบันนักกีฬามีการให้ความสำคัญกับการฝึกความแข็งแรงมากขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อคมชัดและมีพละกำลังเพิ่มขึ้น สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วและทนทานกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกค่ะ ค่ะ ตอนที่หนึ่ง แนวคิดการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ ลดการสูญเสียของกล้ามเนื้อและเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มอัตราการเผาผลาญร่างกายในขณะพัก ช่วยป้องกันการเกิดโรคอ้วนค่ะ เพิ่มคุณภาพการทำงานของสมรรถภาพทางกาย เช่น การควบคุมการเคลื่อนไหวและการทำงานประสานกัน ช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูก ป้องกันโรคกระดูกพรุน เพิ่มประสิทธิภาพของระบบประสาท กระตุ้นความตื่นตัว และการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยรวมแล้วการฝึกความแข็งแรงมีประโยชน์ทั้งในด้านสุขภาพและการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้นค่ะ
เป้าหมายการฝึก Training Goal Strength Training Maximum Strength การฝึกความแข็งแรงสูงสุด Power การฝึกกำลัง Hypertrophy การเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ Muscle Endurance การฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อ
ความแตกต่างของการฝึกความแข็งแรงในแต่ละเป้าหมาย หนึ่ง การฝึกความแข็งแรงสูงสุด Maximum Strength น้ำหนักที่ใช้ในการฝึกมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม ฝึกไม่เกิน หก ครั้งต่อเซต ฝึก สองถึงหก เซต โดยมีการพักระหว่างเซต สองถึงห้า นาที สอง การฝึกกำลัง จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบ คือแบบแรก คือการฝึกกำลังให้ไปเพิ่มผลของการออกแรงที่ระยะทางไกลขึ้น สูงขึ้น เหมาะกับนักกีฬาในกลุ่มทุ่มน้ำหนัก กระโดดสูง ยกน้ำหนัก น้ำหนักที่ใช้ในการฝึก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม จะฝึก หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเซต แบบที่สอง คือการฝึกกำลังให้ไปเพิ่มในกิจกรรมที่มีความหลากหลาย ผสมผสานกัน เหมาะกับนักกีฬาในกลุ่มฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล น้ำหนักที่ใช้ในการฝึก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม จะฝึก สามถึงห้า ครั้งต่อเซต ทั้งสองแบบฝึก จะฝึก สามถึงห้า เซต โดยมีการพักระหว่างเซต สองถึงห้า นาทีค่ะ
สาม การฝึกเพื่อเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ น้ำหนักที่ใช้ในการฝึก หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม หกถึงสิบสอง ครั้ง ต่อเซต สองถึงหก เซต โดยมีการพักระหว่างเซต สามสิบ วินาทีถึง หนึ่งจุดห้า วินาที สี่ การฝึกเพื่อความทนทานของกล้ามเนื้อ น้ำหนักที่ใช้ในการฝึกต่ำกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม ฝึกมากกว่า สิบสอง ครั้งต่อเซต สองถึงสาม เซต โดยมีการพักระหว่างเซต สามสิบ วินาที ตามตารางค่ะ ค่ะ ตอนที่สอง คำแนะนำการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ สองจุดหนึ่ง การฝึกตาม เจ็ด รูปแบบการเคลื่อนไหวพื้นฐาน เจ็ด Movement Pattern เป็นรูปแบบการเคลื่อนไหวพื้นฐานของการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หรือการฝึกด้วยแรงต้าน หากนักกีฬามีความสนใจและเข้าใจ และมีการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง ก็จะสามารถพัฒนาสมรรถภาพทางกายของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ โดยมี เจ็ด การเคลื่อนไหวดังนี้ค่ะ
รูปแบบการเคลื่อนไหวพื้นฐานของการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อ มักจะเป็นการฝึกที่ทีมกีฬาหรือผู้ฝึกสอนมักใช้ในการฝึกนักกีฬาบ่อยๆ สามารถฝึกได้ด้วยน้ำหนักตนเอง น้ำหนักที่ใช้ในการฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อจะต่ำกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม ฝึกมากกว่า สิบสอง ครั้งต่อเซต สองถึงสาม เซต โดยจะมีการพักระหว่างเซต สามสิบ วินาที การฝึกกล้ามเนื้อแกนกลาง เป็นส่วนที่ช่วยรับแรงกระแทก เป็นส่วนที่ช่วยสร้างความมั่นคงและความสมดุลในการเคลื่อนไหวให้กับร่างกาย เป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างแขนและขา ช่วยให้เกิดความสัมพันธ์และประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหว ปกป้องอวัยวะภายในโดยการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางค่ะ การฝึกเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ ภาวะการขยายตัวโตขึ้นเกินปกติของกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อต่างๆ เรียกว่า Hypertrophy ซึ่งปัจจัยที่ทำให้กล้ามเนื้อใหญ่ คือการฝึกด้วยแรงต้าน ผลลัพธ์ที่เกิดก็คือการพัฒนาขึ้นในเรื่องของขนาดกล้ามเนื้อและความหนาแน่นของกล้ามเนื้อ ค่ะ การเกิด Muscle Hypertrophy จะแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบแรก Myofascial Hypertrophy คือการเพิ่มจำนวนเส้นใยกล้ามเนื้อและความหนาแน่นของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ ซึ่งยิ่งมีเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อที่มากและหนาแน่นมากเท่าไหร่ ก็จะออกแรงได้มากขึ้นและเร็วขึ้น ส่งผลให้กล้ามเนื้อมีพลัง มีความแข็งแรงและแรงหดตัวสูงขึ้นค่ะ สอง Sarcoplasmic Hypertrophy คือการขยายขนาดของกล้ามเนื้อที่เกิดจากปริมาณของเหลวภายในเซลล์ที่เพิ่มขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อมีพื้นที่ในการจัดเก็บไกลโคเจนมากขึ้น เมื่อพลาสมาในใยกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นจึงดูใหญ่ขึ้นค่ะ การฝึกกำลัง Power กำลัง พลัง ความหมายคือการออกแรงของกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุด ดังนั้น Power Training คือการฝึกที่มีการออกแรงของกล้ามเนื้อที่ประกอบด้วยความแข็งแรงและความรวดเร็ว ความสัมพันธ์ของแรงและความเร็ว คือการออกแรงของกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุด เป็นความสัมพันธ์ระหว่างความแข็งแรงและความเร็ว และเมื่อดูความสัมพันธ์แล้วสามารถแบ่งออกได้ห้าแบบ ค่ะ วิธีการฝึกกำลัง หากเน้นฝึกความแข็งแรงสูงสุด การใช้น้ำหนักในการฝึกจะมากแต่จำนวนครั้งจะน้อย และความเร็วในการยกอาจไม่สูง การฝึกจะใช้หลักการฝึกเกิน และการฝึกเพื่อความก้าวหน้า เป้าหมายคือเพิ่มความแข็งแรงและกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มีกำลังมากขึ้น โดยไม่เน้นการเคลื่อนไหวมากนัก การฝึกกำลังในกีฬา โดยการฝึกกำลังในกีฬาสามารถแบ่งออกได้ หก แบบดังนี้ หนึ่ง พลังในการเริ่มต้นเคลื่อนที่ เช่นการออกตัว สอง พลังในการกระโดดจากพื้น สาม พลังในการลงพื้นหรือเปลี่ยนทิศทาง สี่ พลังในการเร่งความเร็ว ห้า พลังในการชะลอความเร็ว และ หก พลังในการทุ่มหรือขว้างค่ะ ความสัมพันธ์ของแรงและความเร็ว Maximum Strength ใช้ความหนักในการฝึกประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม State Speed ใช้ความหนักในการฝึกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม Power จะใช้น้ำหนักในการฝึกประมาณ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม และเนื่องจากความหนักลดลง กล้ามเนื้อจึงสามารถหดตัวได้เร็วขึ้น Speed State จะใช้น้ำหนักในการฝึกประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม และ Maximum Velocity จะใช้น้ำหนักในการฝึกน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วัน อาร์ เอ็ม เช่นการวิ่ง กระโดด ขว้าง หรืออะไรก็ตามแต่ต้องเร็วที่สุดค่ะ การวางแผนการฝึกอย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาความแข็งแรง การฝึกซ้อมในแต่ละช่วงของฤดูกีฬาแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงหลัก หนึ่ง ช่วงปิดฤดูกาล เน้นการปรับพื้นฐานของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยจะฝึกในรูปแบบไฮเปอร์โทรฟี ความหนักในการฝึกจะอยู่ในระดับต่ำถึงปานกลาง และปริมาณการฝึกสูง สอง ช่วงก่อนฤดูกาล เน้นการพัฒนาความแข็งแรงและพลังของกล้ามเนื้อ โดยฝึกแบบ State Power ความหนักในการฝึกจะสูงถึงปานกลาง และปริมาณการฝึกต่ำถึงปานกลาง ช่วงฤดูการแข่งขัน วัตถุประสงค์หลักคือการรักษาสภาพความแข็งแรง โดยฝึกความความหนักสูงถึงปานกลาง และปริมาณการฝึกจะต่ำถึงปานกลาง ช่วงหลังการแข่งขัน เน้นการฟื้นฟูร่างกายจากการฝึกซ้อมและการแข่งขันตลอดฤดูกาล โดยสามารถทำกิจกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากการฝึกแข่งขัน ตอนที่สาม การฝึกในกีฬาฟุตบอล เน้นการพัฒนาความแข็งแรงของร่างกาย เนื่องจากฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความเร็ว แรง และการเคลื่อนไหวหลายทิศทาง เช่น การเบียด การแย่งบอล การปะทะ และการกระโดดขึ้นโหม่ง การฝึกความแข็งแรงจะช่วยลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บและเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นฟุตบอล หนึ่ง การวางแผนการฝึกและการจัดโปรแกรมในแต่ละช่วงฤดูการฝึกซ้อมที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม เช่น ไม่มีความแตกต่างของความหนัก จำนวนครั้ง จำนวนเซต หรือบางครั้งใช้วิธีการฝึกที่ไม่เหมาะสม สอง เน้นฝึกความแข็งแรงที่ไม่สอดคล้องกับฟุตบอล เน้นฝึกเจาะจงมัดกล้ามเนื้อมากกว่าที่จะฝึกเปลี่ยนทิศทางในการออกแรง จึงทำให้นักกีฬาไม่ได้พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ สาม ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาหลายคนยังมีความเชื่อว่าการฝึกสร้างกล้ามเนื้อหรือมีการน้ำหนักกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ความสามารถในการเล่นกีฬาลดลง ระบบการออกแบบโปรแกรมกับการฝึกความแข็งแรงในกีฬาฟุตบอล แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Need Analysis การวิเคราะห์ความจำเป็น วิเคราะห์ความจำเป็นโดยการพูดคุย สอบถาม สัมภาษณ์ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับชนิดกีฬา เช่น การเคลื่อนไหว ระบบพลังงาน การบาดเจ็บในกีฬานั้นๆ ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง Planning การวางแผน เมื่อได้ข้อมูลแล้วต้องนำข้อมูลความต้องการของนักกีฬามาสรุปและนำข้อสรุปที่ได้พิจารณาวางแผนให้เหมาะสม โดยการวางแผนประกอบไปด้วย การฝึกความแข็งแรงในกีฬาฟุตบอลกับการวางแผนการฝึกอย่างเป็นระบบ การฝึกความแข็งแรงกับหลักการฝึกค่ะ ขั้นตอนที่ สาม โปรแกรมการฝึก ในระดับอาชีพจะมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ เช่น ผลงานของทีม อาการบาดเจ็บ หรือการแข่งขันเพิ่มเติม ซึ่งทำให้โปรแกรมฝึกต้องยืดหยุ่นและเหมาะกับนักกีฬาแต่ละคน การพัฒนาความแข็งแรงอาจเจออุปสรรค เช่น การขาดอุปกรณ์หรือเครื่องมือในสโมสร ซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถฝึกตามเป้าหมายได้ หากสโมสรมีการจัดหายิมหรืออุปกรณ์เสริมจะช่วยเสริมศักยภาพนักกีฬาได้ดีขึ้นค่ะ Power Block การฝึกเพื่อเพิ่มแรงระเบิดจากช่วงล่างของร่างกาย ส่งแรงผ่านแกนกลางมายังช่วงบน ดังนั้นควรเป็นท่าฝึก หนึ่งถึงสอง ท่าแรกในโปรแกรมการฝึกวันนั้น เนื่องจากเป็นท่าที่ใช้พลังงานเยอะนำไปสู่ช่วงกลางหรือช่วงท้ายของการฝึก นักกีฬาอาจจะล้าและฝึกได้ไม่เต็มที่ ตัวอย่าง การฝึก Power Block ค่ะ Primary Block เป็นบล็อกหลักที่เน้นการฝึกตามเป้าหมาย ที่ต้องแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่ม Upper Body และ Lower Body และในแต่ละกลุ่มยังต้องแบ่งท่าฝึกตามการเคลื่อนไหวในจังหวะดันออก และจังหวะดึงเข้า ท่าฝึกจะเป็นท่ากลุ่ม หรือท่าที่มีการทำงานหลายข้อต่อในท่าเดียว Secondary Block Primary Block และ Secondary Block เป็นเทคนิคการฝึกที่ใช้เพื่อการจัดการการฝึกซ้อมกับนักกีฬาจำนวนมาก โดยช่วยกำหนดวัตถุประสงค์และความเข้มข้นของการฝึกได้ชัดเจน และยังเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวในทิศทางต่างๆ หากผู้อบรมมีอุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอ ควรเลือกเทคนิคที่เหมาะสมกับเป้าหมายและช่วงฤดูการฝึกซ้อม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการฝึกและพัฒนานักกีฬา ตัวอย่างโปรแกรมการฝึกพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจะมี สาม บล็อก Power Block Primary Block และ Secondary Block รูปนี้เป็นโปรแกรมการฝึกสำหรับผู้เริ่มฝึกค่ะ โปรแกรมการฝึกสำหรับผู้เริ่มฝึกหรือทีมที่ไม่มีอุปกรณ์ฝึกในยิม การฝึกด้วยน้ำหนักตัวเอง บอดี้เวท หรือยางยืด เป็นวิธีที่สามารถทำได้หลายคนและไม่ต้องใช้อุปกรณ์มาก ซึ่งสะดวกและสามารถทำได้ที่สนาม แต่หากต้องการพัฒนาความแข็งแรงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น อาจไม่เหมาะสมเนื่องจากการฝึกแบบนี้มีข้อจำกัดในความต้านทานและอุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มความท้าทายในการฝึกเมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้น โปรแกรมการฝึกสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ฝึกระดับกลางหรือระดับสูง หรือทีมที่มีอุปกรณ์ฝึกยิมจะมี สาม บล็อก โปรแกรมการฝึกสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ฝึกระดับกลางหรือระดับสูง หรือทีมที่มีอุปกรณ์ฝึก การฝึกด้วยอุปกรณ์ เช่น เครื่องแมชชีน หรือฟรีเวท มีข้อดีคือสามารถฝึกได้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ แต่ข้อเสียคืออาจเกิดปัญหาในการบริหารจัดการเวลาและอุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอ โดยเฉพาะใน Power Block และ Primary Block วิธีแก้ไขคือ การจัดการฝึกในแต่ละบล็อกด้วยท่าฝึกที่มีการเคลื่อนไหวใกล้เคียง เช่น หากไม่มีบาร์เบลก็สามารถใช้ดัมเบลหรือเครื่องสมิธแมชชีนแทนได้ และในการฝึกกับกลุ่มนักกีฬาหลายคน ควรแบ่งกลุ่มตามสมรรถภาพใกล้เคียงกัน เพื่อลดเวลาในการปรับน้ำหนักค่ะ
ค่ะ สรุปนะคะ การฝึกความแข็งแรงในนักกีฬาฟุตบอล ควรเริ่มต้นจากการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางและท่าทางการเคลื่อนไหวพื้นฐาน เจ็ด รูปแบบ เพื่อสร้างความแข็งแรงพื้นฐานและความปลอดภัยในการฝึก ในช่วงแรกๆ ควรจะเน้นการฝึกแบบเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อ แล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่การฝึกความแข็งแรงสูงสุดและกำลัง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวและลดโอกาสการบาดเจ็บ การออกแบบโปรแกรมฝึกจะต้องคำนึงถึงเป้าหมาย ฤดูกาล ปริมาณการฝึก และทิศทางการออกแรงที่สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวในฟุตบอล เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการเล่นและความทนทานของร่างกายค่ะ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ